ผู้ชม Samsung เขาฝากผมกับหมวยมาบอกอันนี้สำคัญ
ค่ะ
สำหรับคนใช้สมาร์ทโฟนของ Samsung ที่ได้อัปเดต One ยู ไอ หกจุดศูนย์ ท่านผู้ชม One ยู ไอ หกจุดศูนย์ ขึ้นไป เขามีฟีเจอร์สำคัญมาก
Auto Blocker ค่ะ หรือว่าตัวบล็อกอัตโนมัติในเครื่องให้เปิดไว้ไม่โดนแฮ็กบล็อกแอปดูดเงิน
เอาง่ายๆ
ถ้าเกิดมิจฉาชีพส่งลิงก์หรือว่าเผลอเข้าไปกดดาวน์โหลดแอปปลอม
หรือคุณเองเผลอเข้าไปกดดาวน์โหลดแอปปลอมจากนอก
ค่ะ
store มา
Auto Blocker ก็จะช่วยบล็อกการติดตั้งแอปดูดเงินดังกล่าวทำให้มิจฉาชีพไม่สามารถแฮ็กเข้าควบคุมมือถือได้
นี่ฮะท่านผู้ชมเปิดใช้งานง่ายใช่ไหม
ค่ะ ง่ายมากค่ะ
มันยังไง
ง่ายมากค่ะ
อ้าวนั่น
นี่ค่ะ
เข้าไปที่ setting
พอเปิด เข้าไปที่ Setting นี่นะคะ หลังจากนั้นค่ะ ไปเลือก Privacy Security and Privacy นะคะ นี่นะคะ ความปลอดภัยและความเป็นส่วนตัว
อืม
หลังจากนั้นเลื่อนลงมาค่ะ ไปที่ Auto Blocker นี่เราก็กดเปิดค่ะ
อ่ะ หมวยหันไปข้างหน้าสักหน่อย
ค่ะ
อ่ะเป็นยังไงเอาดูเต็มเต็มจอสิ
ค่ะ
เข้าไปที่ setting ตั้งค่านั่นแหละเรารู้ใช่ไหมใช้มือถือแล้วไปที่ security and privacy หรือความปลอดภัยและความเป็นส่วนตัวแล้วก็กดเปิด Auto Blocker
ค่ะ เนี่ยนะคะ
นี่ฮะเท่านั้นเองท่านผู้ชมนอกจากลิงก์ดูดเงินยังสามารถป้องกันอย่างอื่นได้อีกนะ
บล็อกคำสั่งและป้องกันการติดตั้งโปรแกรมผ่านสาย ยู เอส บี ค่ะ บล็อกรูปภาพที่มีมาแวร์ในแอปส่งข้อความ สแกนแอปทุกครั้งที่ติดตั้งและเช็คซ้ำทุกวัน
เอาง่ายๆบางคนอาจจะแอบมาเราเคยได้ยินข่าวใช่ไหมเสียบ ยู เอส บี เวลาไปชาร์จ
ค่ะ
ไอ้นั่นแหละก็บล็อกคำสั่งและป้องกันการติดตั้งโปรแกรมผ่านสาย ยู เอส บี ไอ Auto Blocker ที่ว่านี้บล็อกรูปภาพที่ใส่มาแวร์ในแอปส่งข้อความรวมถึงก็จะสแกนแอปทุกครั้งที่มีการติดตั้งแล้วยังเช็คซ้ำทุกวันอีกต่างหากนี่ฟีเจอร์ Auto Blocker ของ Samsung หรือตัวบล็อกอัตโนมัตินอกจากนี้
ยังมี Google Play Protect นะคะ เป็นระบบการป้องกันที่ติดมากับเครื่องค่ะ จะสแกนแอปและตัวเครื่องหามาแวร์ที่อาจเป็นอันตรายได้ เป็นการเสริมความปลอดภัยได้อีกขั้นหนึ่งด้วย
เพราะฉะนั้น
สำหรับผู้ที่ใช้ Samsung นะคะ อย่าลืมเปิด Auto Blocker ค่ะ ไม่โดนแฮก บล็อกแอปดูดเงิน และเวลาโหลดแอปต้องโหลดจาก Play Store หรือ Galaxy Store เท่านั้นค่ะ
ง่ายๆท่านมี Samsung อยู่
ค่ะ
อัปเดต One ยู ไอ หกจุดศูนย์ ขึ้นไปเมื่อไหร่ท่านก็จะมีฟีเจอร์นี้อัตโนมัติ
ค่ะ
ก็เข้าไปเปิด Auto Blocker ก็จะช่วยป้องกันตัวเองและแน่นอนเวลาโหลดแอปก็ต้องโหลดจาก Play Store หรือ Galaxy Store เท่านั้นก็จะปลอดภัยอันนี้ Samsung เขาคิดมาเพื่อช่วยเหลือผู้ใช้จริงๆและในโอกาสนี้เป็นการประกาศว่าเป็น Auto Blocker เขายังฝาก Galaxy Z Flip หก
ความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์สีฟ้านะคะ มูลค่า สี่หมื่นสอง พันเก้าร้อย บาทมาให้กับแฟนรายการ
อ้าวนี่
ค่ะ
อ่าไม่ได้เอามา Z Flip เนี่ยจะต้องเป็นแบบพับ
ค่ะ
นึกออกใช่ไหม มูลค่า สี่หมื่นสองพันเก้าร้อย เขาบอกมาด้วยสีฟ้านะ แฟนรายการที่ดูหน้าจอตอนนี้ ส่ง เอส เอ็ม เอส แสดงความเห็นเข้ามาให้วงเล็บว่าแฟนข่าว
ค่ะ
หรือใครก็ตามที่ดูทาง Facebook Fanpage ของเรื่องเล่าเช้านี้ตอนนี้ ท่านผู้ชมให้กดไลค์และกดแชร์ แสดงความเห็นแล้วก็อย่างที่บอกไปให้วงเล็บว่าอย่างที่บอกเนี่ยนะ
แฟนข่าว
แฟนข่าวเป็นเงื่อนไข
ค่ะ
เราจะเลือกขึ้นมาหนึ่งท่านอ้อ สับสนเลยเอางี้เปลี่ยน
ค่ะ
เปลี่ยนให้ติดแฮชแท็กเรื่องเล่าเช้านี้ดีกว่า ติดแฮชแท็กเรื่องเล่าเช้านี้เวลา search เพื่อจะมาหาผู้โชคดีหาข้อความจะได้ง่าย
ค่ะ
ทั้งหน้าจอและทั้ง Facebook ของรายการเรื่องเล่าเช้านี้ท่านผู้ชม ให้ติดแฮชแท็กว่าเรื่องเล่าเช้านี้ เพื่อให้เราง่าย
ค่ะ
ในการที่จะมาหาข้อความที่โดนใจ ง่ายๆแค่นี้ ข้อความเรื่อยก็ได้และขอบคุณ Samsung ที่ส่งมาร่วมสนุกแล้วแจ้งข่าวดี Auto Blocker อย่าลืมเป็นอันขาดและเราว่ากันต่อ
ค่ะ